สวัสดีครับผม พวกเบาละอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้มาหากินแหวกแนวครับพี่น้อง ครับได้อาวุธ <laughs> สิมาลองใส่ตุ่มกบครับ ไม้ก็เป็นไม้ เป็นเกี่ยวเขาแล้วนะครับเนาะ พี่น้อง เป็นเกี่ยวเขาแล้วเอ้ามีข้องหนูถึงยะ โอ้หนูครับหนูหนู หนูครับมาไหลอยู่ โอ้แบบนี้ได้รุ่นเลยครับ เดี๋ยวเอาแนวเขา มันหมายมันนี่ก่อนครับผมนี่ ครับหมายก็เป็นน้ำ โหย่ำเกี่ยวเขาแล้วใหม่ๆนะครับสิลองใส่อยู่นี่ครับ ใส่ใจนี่จักหลังหนึ่งเลยก็ ผุดอีกหลังหนึ่งครับเป็นสองหลังลองเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ได้ยิน ปลาแลนด้วยครับ นี่ละครับ บวกที่ต้องการพี่น้อง ต้องให้มีน้ำมั้งสิครับ โอ้นี่ปลาเสือครับพี่น้อง เอ้าจะใส่ยังสีละครับ นี่ครับก็จะเป็นตุ่ม ตัวนี้เฮ็ดเองนะพี่น้องนี่ผมโม่เอง ตัดเป็นไหนท่อปลาสลอนครับใส่ ผมก็จะใส่ปลาในนี่ครับ นี่เหยื่อมันนี้เป็นเหยื่อปลาเค็งหน่อย อุ๊ย นะครับ ใส่จัก ใส่ในนี่จักประมาณจักสามตัวครับ เพื่อให้มีเสียงแลนนะครับ ครับสามตัวครับ แล่นอยู่นี่ ครับใส่หน่อยนิดเลยครับพี่น้องให้ปลามันแล่นครับ เพื่อเอื้อน เอื้อนว่า เอื้อนเสียงนะครับ ครับปากหมูเป็นแนวนี้ ครับให้ปากหมูลงต่ำๆครับ ปลามันดินให้พี่น้อง นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ครับ เอาละครับหลังที่สามแล้วครับ เอาหญ้าปกไปจังหน่อยครับพี่น้อง หญ้าปกหลังไว้ นะครับ หน้าก็เฮ็ดเป็นแปลนครับ ทางเขา เอาละครับประมาณนี้แล้วครับผม นี่เป็นบวกปลาขอนครับ ออกมาสิมันๆครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปใส่กันต่อครับเราอยู่สามหลัง เสียบไฟเล็กน้อยครับ นี่แหละครับทางเขาแบบนี้ครับพี่น้อง ลองดูครับหมานบ่หมานครับ เหลี่ยมเจ๋ไหหน้าครับ อีกจักไม้หนึ่งพี่น้อง เหมาะแท้ โอ้ต้องใส่แบบนี้ครับ ต้องใส่กลางๆแบบนี้ครับนี่โอ้ยเหลี่ยมงามเลย แต่ต้องเฮ็ดให้เป็นแปลนจังหน่อยครับ นี่ปลาประมาณหกตัวครับ ใส่ปลาเข็งครับพี่น้องมันจังแลนหัน จังเรียกเสียง เรียกเสียงดินนะครับคือจังปลาขวานนี่นะครับพี่น้อง อ่า หลังสุดท้ายครับ จังรอยามมื้อเช้าครับผมพี่น้อง ครั้งแรกครับใส่ตุ่มกบ เอาหลังมาเสียบไว้คำไว้ครับ กันมันดินครับเวลามันกันถือกนะครับพี่น้อง นี่นะครับประมาณนี้แหละ เดี๋ยวหยามาโพครับนี่ หยาข้างๆเลยครับ ลองเบิ่งครับ โอ้คือดึงยาก นี่แหละครับผม เฮ็ดปกหลังไว้ครับ มึงข้างหน้าครับ อ่ะคือแล้วพี่น้อง เดี๋ยวใส่อีกหน่อยครับ นี่ต้องแบบนี้ครับ ถ้าหนากระหลวนเป็นแปลนข้างใน แต่ปลาจะแล่นข้างในครับนี่ ปลาแล่นข้างในปั๊บ ก็ส่งเสียงเอิ่น กบนะครับ โอ้ยมือบังกล้อง เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอติดตามอื่นเศร้าครับผม เดี๋ยวเจอกันว่าสิหมานหรือประมาณครับผม ใส่ตุ่มกบของแรกครับหกหลังพี่น้อง ไปเดี๋ยวเจอกันอื่นเศร้าครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม มาลุ้นครับว่าที่มีโตบอนะครับ ในการใส่ตุ่มกบพี่น้อง โอ้ตะวันน้ำคือบกไว้แท้ โอ้น้ำแห้งแล้ว คุณครับหลังแรกเข้า เว้ยหลังแรกคือหมานแล้วพี่น้อง บักไล่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นแล้วงูพี่น้อง เห็นวะ โอ้ยบ่มีกบครับ งูตะเหีย เขามากินปลา โอ้ยหมานแท้อ้อแต่เช้า เดี๋ยวลุ้นหลังต่อไปครับหลังแรกกับหมาแล้วพี่น้อง มาลุ้นหลังที่สองครับ หลังแรกนี่เจองูครับ ใครในตัวมันใหญ่ครับ เจอหลังนี้ ปลายังคือเก่าครับพี่น้องบ่เข้า ปลายังคือเก่าอยู่ครับ ปลาเข็งปลายังคือเก่า เอาไปปล่อยครับ ปล่อยลงหมองน้ำไม่ไหล ไปอีกจุดสี่หลังครับ เอาละครับหลังที่สามพี่น้อง บวกปลาครับ สิหมานอีกบ่ ปึ๊บ โอ้ยถืองูอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย กินจนท้องอิ่มอ่างป้างครับ ปลาหน่อยอยู่นี่ เรียบร้อยเลยครับ โอ้ย โอ้ยหมูหมานพี่น้องแนวนี้ ไปยามหลังไหมครับ เอาละครับ เจองูมาสองตัวซ้อนครับ เจอบนหลังเอ้าปลาก็ออกมาข้างนอกได้ เฮ้ย งูก็มีโอ้ย ทั้งงูทั้งกระปูพี่น้องเอ้ย กบบ่มี งูอีกแล้วโอ้ย ปลาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เบิดขับปลาไว้นี่ออกมาข้างนอกตัวนึงนี่ เอาไปกินปลาเบิดครับ ออกมา โอ้ ตะปูอีกตัวนึงพี่น้อง ย่านนี้กันนะผมก็ได้ขนาดงูงูแต่เหียเนี่ยนี่ ออกมาไหม โอ้งูเข่าพี่น้องมันมัน กบบ่เข่าครับ ฮึบ อีกหลังหนึ่งอยู่เจ๋ปลาครับ ให้ออกบ่ออกครับพี่น้อง ผมก็ย่านด้วยกัน นี่ครับอีกหลังหนึ่งครับ สิมีโตให้พี่น้องเบิ่งบ่ครับ อย่าว่าได้ถึงงูอีก โอ้อันนี้บ่มีหยังครับ ปลายังคือเก่าพี่น้อง ปล่อยลงนี้ครับ บ่หมานพี่น้อง ปล่อยลงนี้แล้วครับ กับปูตัวหนึ่ง ผมสิเอางูออกครับ ไปอีกหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายพี่น้อง บ่มีหยัง เอ้าแต่เหยื่อหายเบิดเลยครับ มันออกไปได้จั่งใดวะ อุ้ย <laughs> บ่ถือครับ โอ้ย บ่หมานพี่น้อง หกหลังครับ ถืองู <laughs> ไอ้ บ่คือครับเดี๋ยวไป ต้องหาใส่เบ็ดปลาแล้วครับ กบบ่หมานแล้วพี่น้องมันบ่ค่อยมี ถือแต่งู ครับ ลางเที่ยมันก็บ่หมานอีหลีพี่น้องเคยใส่อยู่ครับ มันก็ได้อยู่ลางเทื่อ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับผม เจอใหม่คลิปหน้าครับ บ่หมานก็เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอบคุณหลายๆครับผม